ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอกนะครับ ในกลุ่มของซัมซุงนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็มีอะไรอัปเดตเหรอนะครับ มีหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้คุณได้อัปเดตนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะไปอัปเดตกันหรือยัง หรือว่าอาจจะชั่งใจอยู่ว่ามันจะมีอะไรใหม่ไหม ก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับ เพราะว่าผมอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วผมก็เลยมานั่งเปิดดูนะครับ ว่าใครจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอะไรไหมก็ลองมาแชร์มาให้ความรู้กันดีกว่านะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับเริ่มจากมันจะก็จะมีเพิ่มความปลอดภัยของอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็เริ่มอย่างแรกกันเลยนะครับ เรื่องการอัปเดตของ One ยู ไอ นะครับ ก็จะมีเรื่องกล้องถ่ายรูปนะฮะกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะส่วนมากเท่าที่ดูนะครับ มันจะเป็นพวกโหมด Portrait โหมดผู้กำกับอะไรประมาณนี้ ที่มันจะทำให้ภาพมันดีขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องแกลเลอรี่แกลเลอรี่มันก็จะแยกย่อยไปเป็นพวก Remaster คำเสนอเพิ่มเติมหรือว่า Effect Portrait Portrait ก็อาจจะมีลูกเล่นอะไรที่มันเยอะขึ้นนะครับนะครับ ก็ลองดูกันต่อไปเขาก็เขามีอะไรบ้างเขามีอ่า Remaster อะไรนะเพิ่ม Effect Portrait นะครับปรับแสง Portrait ใหม่นะครับในรูปแบบการเคลื่อนไหวนะครับ การแชร์อัลบั้มเป็นลิงก์อ่าอันนี้ก็น่าสนใจเนาะนะครับทำเชิงการลงกลุ่มลงกลุ่มนะครับ สร้างวิดีโอ Time Lapse อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็เพิ่มสีในโหมดอากาศนะฮะโอเคนะครับ ในส่วนข้อต่อไปก็เป็นอ่า Google Duo Google Google Duo เนี่ยอ่า One ยู ไอ เนี่ยมันจะเพิ่มการอ่าการถ่ายวิดีโอให้มันเยอะขึ้นนะฮะให้มันเยอะขึ้นแล้วก็ในการนำเสนออะไรพวกนี้นะครับ มันก็ผมไม่รู้ว่าของ ซี โฟร์ จะได้อัพไหมนะครับ วันนี้ก็ลองดูกันนะครับ โอเค ในโหมดข้อต่อไปผมจะไปเร็วๆเนาะนะครับ Samsung Heart Samsung Heart ก็เป็นพวกเท่าที่ผมลองลองใช้มาสักเพิ่งได้ลองใช้มาเมื่อวานก็เกี่ยวกับด้านสุขภาพเรื่องการวิ่งออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็มันก็มีอะไรบ้างล่ะก็มีการสร้างการสร้างนิสัยการนอนหลับตื่นที่ดีขึ้นปรับปรุงการติดตามการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะกำหนดเป้าหมายได้อะไรได้ครับติดตามการนอนหลับอะไรประมาณนี้นะครับต่อไปก็เรื่องของ Smart Switch นะครับ Smart Switch เนี่ยเท่าที่ดูก็อ๋อต้องบอกว่าไงดี เหมือนกับเราโอนถ่ายข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้นะครับ มันก็จะโอนให้อ่าได้มากถึงสามตัวเลือกอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ต่อไปเรื่องอ่า Smart Thing File นะครับ Smart Thing File เนี่ยนะครับ เหมือนกับการค้นหาโทรศัพท์แท็บเล็ตนาฬิกาหูฟังอื่นๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนว่าเอ้ยอะไรอะไรแบบ ลืมอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับค้นหาอุปกรณ์ด้วยนะฮะประมาณนี้ นะครับ การแชร์นะครับ ต่อไปของข้อต่อไปก็เป็นการแชร์เรื่อง One ยู ไอ เนี่ยนะครับ เครือข่าย Wi-Fi ก็คือผมเหมือนกับว่า อาจจะรองรับได้ดีขึ้น อาจจะ ไม่ทำให้มันอับสัญญาณนะครับ จุดแบบอาจจะได้รับสัญญาณ ที่ไวขึ้นเลยประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าบุคคลอื่นคุณจะแชร์ด้วยสามารถ เชื่อมต่อได้โดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องเข้ารหัสผ่าน ส่วนมากปกติเราก็ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ โอเค มันก็ ยังไม่อะไรแยะใช้ประวัติการตัดต่อลงไปเมื่อคุณแชร์ รูปภาพและวิดีโอนะครับ เพราะมันจะมีไอไอ วิดีโอของ Quick Share ด้วยนะครับ ที่มัน อาจจะเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ต้องดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแล้วต่อไปเป็นเรื่องการ แชร์เคล็ดลับกับบุคคลอื่น คืออีอย่างว่า แบบที่เราใช้งานอาจจะสีต่อไปหัวข้อต่อไปเรื่องเป็นเป็นเป็นเรื่อง อ่าคุณสมบัติและการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ พวก จะสีการปรับแต่งโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า เอ่อ ก็ต้องก็ต้องไปดู น่าจะเป็นจานสีของตัวตัวเลนส์ข้างหน้าไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เลนส์นะเป็นตัวของจอด้านหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะก็ต้อง ดูว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที นะครับคำแนะนำที่ใช้ตลาดอะไรเงี้ย ลบเงาและแสงสะท้อนใน Photo Edit นะครับ Photo Edit Photo Edit ก็ใครใช้บ่อยๆก็ผมก็ใช้นะใช้บ่อยใช้ใช้ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ Photo Edit นะครับ เพิ่มอีโมจิในปฏิทินของคุณแน่มีอีโมจิด้วย นะครับ ก็ต้องเอ่ออันนี้ผมยังไม่เคยลองนะนะครับ เพิ่มอีโมจิในปฏิทินนะครับจดบันทึกย่อในขณะที่คุณท่องเว็บ เหมือนกับประมาณเอ่อเขียน เขียนโน้ตอะไรประมาณนี้นะครับจดบันทึกย่อในขณะที่คุณท่องเว็บอะไรประมาณนี้ เลือกแอปสำหรับแก้ไขข้อความในแป้นพิมพ์นะครับ แก้ไขแก้ไขในแป้นพิมพ์ซัมซุง เลือกแอปอ๋อ อ๋อ มีตัวเลือกแป้นพิมพ์ให้หลากหลายขึ้นนะครับก็แต่งความ ปรับแต่งสมดุลเสียงของคุณนะครับ อืมจุดไส้กว่าเนาะนะครับดำเนินการใหม่ของ Bixby Bixby นะครับ โอเค ปรับแต่งในความจำเสมือนนะครับ เกมแล้วก็เป็นส่วนของเกม Optimize Service นะครับ ก็ ใครใช้ส่วนไหนก็ลองไปดูแล้วกันนะครับว่าอ่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรที่น่าสนใจมีอะไรที่ อ่า ที่ อาจจะเป็นบั๊กเพิ่มขึ้นหรืออาจจะเอ้ยมันดีขึ้นนะหรือว่า มันเอ้ยมันไม่น่าอัพอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองมาแชร์ข้อมูลกันดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เงียบ